สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องธรณีประตูห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้อธิบายและยกตัวอย่างเอาไว้นะครับว่า พลังงานการเงินหรือโชคลาภที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ไม่ได้เปรียบเหมือนดั่งน้ำที่ไหลเข้าสู่ภายในบ้านโดยท่านจะต้องปรับพื้นบ้านให้มีระดับแตกต่างกัน โดยพื้นบ้านในโซนหน้าบ้านจะต้องอยู่สูงกว่าโซนหลังบ้าน และโซนที่ต่ำที่สุดก็คือบริเวณพื้นห้องน้ำที่อยู่ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดการไหลของน้ำจากบริเวณหน้าบ้านเข้ามาสู่หลังบ้าน และมากักเก็บไว้ด้วยธรณีประตูหลังบ้านนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านได้ศึกษาในศาสตร์ฮวงจุ้ยจากสื่อต่างๆ ก็จะมีข้อห้ามที่ได้กำหนดไว้ว่า ห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งของบ้าน ห้ามมีธรณีประตูขวางอยู่ เพราะจะทำให้การเงินไม่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้าน และพื้นห้องน้ำก็จะต้องต่ำกว่าพื้นบ้าน 10 เซนติเมตร เพื่อให้เกิดการไหลของน้ำเข้าสู่ภายในบ้านนะครับ ซึ่งบางท่านที่ได้ศึกษาจากสื่อต่างๆ และอาจจะเกิดความวิตกกังวล เพราะว่าห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งของบ้านท่าน อาจจะมีธรณีประตูไว้ป้องกันน้ำหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ในขณะใช้งานหรือล้างห้องน้ำ แล้วไหลออกมาสู่บริเวณห้องครัวหรือภายในบ้านนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะได้เชิญซินแสเข้ามาตรวจสอบบ้าน และซินแสอาจจะสั่งให้รื้อธรณีประตูบริเวณห้องน้ำออกไป ซึ่งท่านก็อาจจะวิตกกังวลว่าและน้ำอาจจะเอ่อล้นออกมาภายนอกได้ ซินแสก็อาจจะสั่งให้ทุบพื้นห้องน้ำและปรับระดับลดลงไปต่ำกว่าพื้นบ้านอย่างน้อย 10 เซนติเมตร เพื่อให้การเงินไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านอย่างสะดวกนะครับ แต่สำหรับในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ พลังงานการเงินหรือโชคลาภต่างๆ ไม่ได้ไหลละเลียดพื้นเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะครับ จะไหลเข้ามาพร้อมกับอากาศหรือลมที่พัดพาเข้าสู่ภายในตัวบ้านครับ ซึ่งถ้าหากท่านเกิดความวิตกกังวลจนถึงขั้น ทุบพื้นห้องน้ำและปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ นอกจากท่านจะเสียเงินจ้างซินแสเข้ามาตรวจสอบบ้าน หรือว่าเสียเงินซื้อของแก้ฮวงจุ้ยต่างๆ ที่ซินแสให้ปรับเปลี่ยน เช่นน้ำเต้า กระจกแปดเหลี่ยม กระจกสะท้อนพลังงานต่างๆ และท่านจะต้องมาเสียเงินในการปรับปรุงโครงสร้างอาคาร ซึ่งบางครั้งในการปรับเปลี่ยนระดับหรือโครงสร้างห้องน้ำชั้นล่าง อาจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อการระบายน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านที่กำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตูห้องน้ำหรือระดับพื้นห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ท่านก็ไม่จำเป็นต้องทุบหรือปรับเปลี่ยนใดๆหรอกครับ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ห้องน้ำหลังจากที่ท่านใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านปิดประตูห้องน้ำไว้เสมอ และให้ระบายกลิ่นออกไปภายนอกบ้านด้วยพัดลมดูด หรืออาจจะเป็นหน้าต่างบานเล็กๆ ที่อยู่ภายในห้องน้ำ เมื่อท่านปิดประตูห้องน้ำไว้เสมอ ประตูห้องน้ำก็เปรียบเหมือนผนัง เพื่อปิดกั้นพลังงานที่ไม่ดีต่างๆ ที่จะไหลออกจากห้องน้ำนะครับ